สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสองค่ำเดือนสี่ปีเถาะวันนี้ห้ามทำคามงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าเป็นดิถีมหาสูตรนะครับ ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยประจำในวันนี้นะ เอ่อ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน ผู้ที่ฝันในแรมสองค่ำเนี่ยนะ ความฝันจะเป็นจริงในสามวันข้างหน้านะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันจันทร์นะครับ เออ ท่านรักมากมีเสน่ห์ สระหัวใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี ในดวงชะตานะครับ โอเคนะ เจริญรูปงามดีเอาให้เต็มที่ไปเลยนะ เออ โอ้ย รู้สึกมือ มือไม้สั่น แอลกอฮอล์ไม่ใช่ <laughs> กาแฟ <laughs> กาแฟลิซึน <laughs> โอ้ยวันนี้แต่เช้าเลย โอ้ยติดต่อมานู่นนี่นั่นนะนะเออบรรยากาศดีนะ คือบางทีถ้าสมมติถ้าอาจารย์ตื่นเช้าใช่ไหม ก็โอเค อาบน้ำอาบท่ากินข้าวนู่นนี่นั่นกินกาแฟนะเต็มที่ เอ่อเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยทำพิธี นะต่างๆแล้วก็ทำงานต่อใช่ไหม เอ่อแต่ถ้ามีคืนไหนวันไหนนะโอ้โห คือ ตื่นสาย <laughs> พบเพลินไปหน่อยนะเออถ้าวันไหนตื่นสายเอาแล้วไหม ข้าวไม่กินละ ข้าวไม่กิน กินกาแฟทีนี้แล้วไปกินโน่นเที่ยง เออไปกินเที่ยงแล้วบ่าย นะประมาณนี้แล้วก็เลยก็แล้วแต่นะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยว นะครับท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตา นะ เสริมดวงนะครับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นู่นนี่นั่นนะครับเออดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยนะครับหรือท่านใดสนใจที่จะบูชาน้ำเต้าเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคของอาจารย์นะครับก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลย นะครับเอ่อของแท้โดยธรรมชาติ นะเบาหวิวเลยนะครับเอออันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุขอให้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ นะได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่ เจ็ดสิบห้านะครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งหยุดนิ่งนะครับไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงก้าวหน้ามากนัก นะเออแต่ว่าเป็นช่วงเวลาตรงนี้ท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีๆรอคอยที่อยู่ รอคอยท่านอยู่ข้างหน้านะจะสมหวัง ความหวังในช่วงนี้นะครับก็ไม่เป็นไปดังที่ใจท่านหวัง สักเท่าไหร่นะครับแต่ ท่านก็ต้อง อดทนนะใจเย็นๆพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของท่านก็อาจจะเกิดปัญหาระหว่างท่านกับคนรักนะครับท่านต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในการตัดสินใจ ว่าคุณจะรักหรือไม่รักนะครับจะคบต่อหรือไม่คบต่อในวันนี้ นะต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะครับก็จะ น่าจะดีนะของคุณเนี่ยเออมีโชคลาภความสำเร็จ นะครับถ้าดูจากตัวเลขดวงดาวแล้วนะอันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานนะครับคุณควรเปลี่ยนเส้นทางหางานเสียใหม่จึงจะดีนะครับคะแนนสอบไม่ค่อยดีในวันนี้พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่ใน เวลานี้เนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ นะครับต้องรักษาเช่นการผ่าตัดนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ อวัยวะภายในมะเร็งแล้วก็เนื้อร้ายอันเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตา นะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาตามวันเกิด กินน้ำก่อนนะ เตียโกปีนะ สีที่ควรเว้นวันนี้ให้เว้นสีแดงแดงไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเหลืองสีขาวสีม่วงสีส้มสีดำสีฟ้าเป็นต้น สีดีสุดก็คือสีม่วงนะครับทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศที่ไม่ดีก็คือออกเฉียงเหนือระวังฟืนไฟด้วยนะ อ่าแล้วก็ตัวเลขนำโชคในวันนี้ก็จะมีเลขสี่ เจ็ด ห้าได้ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนเกิดวันจันทร์คุณจะมีการเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารดี นะครับไม่มีปัญหาใดๆ ต่อมาคนเกิดวันอังคารต้องระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อปวดเมื่อยภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันไม่ดี ระวังอุบัติเหตุการผ่าตัด ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางวันเนี่ยการเจรจาติดต่อสื่อสารหรือสัญญาของเจ้าชะตาเนี่ยส่งผลให้สังคมคนรอบข้างมีความเชื่อถือ นะครับเกรงใจเป็นอย่างดี ต่อมาเสาร์คุณเป็นสีทนได้ประจำวัน นะครับสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์ นะแล้วก็โชคลาภที่ดีให้กับเจ้าชะตา แต่ว่ามันอาจจะมาช้าไปบ้างแต่คุณก็จะสมหวังในที่สุด ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับในเรื่องของความรู้ความสามารถสติปัญญาทำให้คุณมั่นคง ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาต่างๆนะครับก็ต้องทำให้ดีที่สุด นะครับเออสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะดีในดวงชะตา ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีทั้งด้านการเงินจากผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นนะต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับความเสียหายต่างๆนะครับก็จะก็จะมีเข้ามาอย่างรวดเร็วให้ระวังในเรื่องของความหยิ่งยโส นะแล้วก็ ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังไว้นิดนึงนะ ลมขึ้นเล็กน้อยนะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับวันนี้จันทร์ก็ดาวเสาร์เสียเนปจูนเสียอยู่นะ แล้ววันนี้จันทร์เพ็ญ นะครับช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเพ็ญอยู่ที่ไหนเป็นราชาโชคโอ้ยดีมาก จันทร์เพ็ญเอาให้เต็มที่ไปเลยรวย นะครับไม่รู้ละลัคนาสิบสองราศีอ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เออของ ของดีเราก็ต้องจัดการ <coughs> สาธุ นะ โอมโสทายะอิติปกวาทีมิรูรูรูกันหาเนหะใครได้ฟังคลิปนี้ของอาจารย์ขอให้คุณสมหวังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้เลยสาธุ รวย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 สำเร็จเอาไป เออเอาไปนะรวยทุกคนจะได้เลิกจนกันสักทีนะ เออได้เยอะก็แบ่งๆกันมั่งนะ เออโอเคต่อมามาพูดถึงนะครับ อ่า สิทธิวิชามหาเวทดูดดาวของจีน นะครับในวันนี้ก็ จันทร์ยี่สิบห้า นะครับสิ่งที่ไม่ควรนะครับไม่ควรทำในวันนี้ก็คือฟ้องร้องทำเตาไฟนะหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบถังข้าวเตียงนอนนะครับ แล้วก็สิ่งที่เหมาะ นะครับสมในวันนี้ทำกิจกรรมได้ก็คือเก็บเงิน ขอบุตร นะ <coughs> เดินทางรับตำแหน่งเซ็นสัญญาออกรถ ตั้งเตียงเปิดร้านซ่อมแซมต่างๆนะเสาไฟขุดดินนู่นนี่นั่นเออก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ ทิศมงคลก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศโชคลาภเหนือช่วงเวลาที่ดี เจ็ดโมงถึงเก้าโมงบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น ห้าทุ่มถึงตีสาม นะครับแล้วก็สีเสริมประจำวันเหลืองน้ำตาลสีโชคลาภคือเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะเออมาแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะ เออมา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 ต่อมาต่อนะ เออฝูงแมงหวี่ครับ <laughs> ฝูงแมงหวี่ครับ เออต้องปิดไฟ มืดมองไม่เห็น นะปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอน คิดถึงใบหน้า นางเขียนจดหมายจะรีบทิ้งไปโรงงานทำอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นมาพูดถึงตามราศีจักรใช่ไหม เริ่มชาวเมษเนี่ยกัมมะราภะดาวงานวันนี้ดีสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับแต่ก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง นะดาวประจำตัวคุณอยู่ราภะคุณเดินทางแล้วดีในช่วงนี้สุขภาพก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ส่วนด้านการเงินเนี่ยนะครับพูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองได้จะประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนพฤษภเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวการงานอยู่ลาภะ อาจจะเหนื่อยกับงานก็ต้องอดทน นะครับส่วนด้านการเงินอิทธิพลดาวพุธก็อยู่ภพลาภะ นะคุณก็มีโอกาสที่ดีเรื่องเงินเรื่องทองประสบความสำเร็จ นะครับดูเอกสารให้ดีส่วนความรักดาวคู่อยู่ภพกรรมะนะครับคู่ครองก็ช่วยเหลือด้านการงานได้แต่ให้ระวังอุบัติเหตุนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนคนเมถุนเนี่ยถือว่าชีวิตคุณเนี่ยนะครับดวงชะตาดาวประจำตัวอยู่ภพกรรมะ นะครับการงานทำนู่นนี่นั่นก็ต้องระวังบัญชงบัญชีรายรับรายจ่ายเอกสารสัญญาให้ดี นะครับในเรื่องของการเงินคุณอิทธิพลดาวพุธ ก็อยู่พันธุ นะครับคุณก็มีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นโชคลาภและความสำเร็จนะก็ขอให้คุณโชคดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎคนกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณถ้าคุณเดินทางติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จออกสังคมแล้วดี นะในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ภพสู่พระการเงินในวันนี้ไม่ค่อยดีจ่ายแหลเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงด้วยนะในเรื่องของความรักคู่ก็เป็นมรณะอยู่นะครับยังไม่ค่อยดีเรื่องความรักนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะครับด้านการงานดาวพระศุกร์ก็อยู่ภพปัตตนิ การงานวันเนี้ยพูดคุยติดต่อเจรจาก็ดีมีคนช่วยเหลือ นะครับส่วนด้านการเงินเนี่ย จ่ายแลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะให้ระวังในเรื่องการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนนะครับ ต่อมาชาวราศีกันย์ชาวราศีกันคุณจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาโชคลาภและความสำเร็จ นะครับอิทธิพลดาวพระศุกร์เนี่ย นะในดวงชะตาเนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยกระดุมพระอาลีเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีรายจ่ายไม่ควรใช้อารมณ์ต้องใจเย็น นะครับส่วนด้าน การงานเนี่ยนะครับดาวพุธคุณก็อยู่ภพปัตตานี งานคุณก็จะมาเรื่อยๆนะความรักก็ยังเป็นมรณะอยู่ นะครับยังไม่ค่อยดีนะ เอ่อค่ะอาจารย์เขายังไม่ตอบโอเคเดี๋ยวค่อยนั่น <laughs> ท่านมหาเศรษฐีส่งมานะ เอ่อ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลนะครับชาวราศีตุลเนี่ยตโนปุตตะ นะครับตัวเองก็แต่งตัวดูดีทันสมัยนู่นนี่นั่นดีการเงินก็มีโอกาสนะครับ การลงทุนต่างๆนะจะประสบความสำเร็จการงานจะมีเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับคือชาวราศีตุลคุณมีโอกาสที่ดีๆอ่ะ ทำอะไรให้รีบๆทำอย่าช้า นะครับถ้าช้าแล้วคุณจะพลาดโอกาสทำอะไรให้คุณทำไปก่อนเลยก่อนเพื่อรหัสย้ายจะชมหวังนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก นะ เดี๋ยวก่อนอะไรมันเดินต่อย นี่แน่ <laughs> นี่ <laughs> ช่วย เดี๋ยวนะอย่าให้ทนไม่ไหวนะ แลบลิ้นพับพับกินให้หมดเลยเออต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกนะคนพิจิกในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่ปุตตะงานในวันนี้ไม่ค่อยดีต้องระวังความเสียหายมีปัญหาเรื่องบริวาร มีอุปสรรค ส่วนการเงินคุณเนี่ยก็โอเคดีอยู่นะครับเออใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ก็ให้รอบคอบ ทางที่ดีก็จ่ายมาทางเนี้ยดีที่สุดดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูถือว่าชีวิตคุณเรื่องงานดาวพุธอยู่พันธุการงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคดีนะครับ ในระดับหนึ่งในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวเสาร์ วันนี้การเงินก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะ ส่วนด้านความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็ดูแลใจใส่บ้านช่องดีในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวมังกรดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาว อา ศุกร์นะครับก็อยู่กระดุมพระคุณได้เงินจากงานพูดคุยติดต่อเจรจาดี นะครับส่วนการเงินวันนี้อาจจะเหนื่อยก็ต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จ นะครับคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมได้รับชัยชนะเป็นอย่างดีนะครับ เอ่อพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้หน่อยถึงจะดีนะ คือราศีมังกรพยายามอย่าไปหลงในอบายมุข นู่นนี่นั่นมันจะทำให้คุณเสียผู้เสียคนได้นะ ทำเข้าหาทางธรรมธรรมะสวดมนต์ไหว้พระทำแต่ในสิ่งที่ดีๆเนี่ยจะเกิดโอกาสที่ดีนะครับ ต่อมาชาวราศีกุมภ์ คนกุมเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาวอังคารก็กุมรัก นะการงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเอ้า ย้ายแล้วเหรอผบตรบิ๊กโจ๊กโอ้ ไม่น่าเลยนะเออเราก็ไม่ได้พูดเลยนะ <laughs> ทั้งๆที่รู้รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมรู้รู้อยู่นะ เออมันก็แล้วแต่ในเคราะห์กรรมของแต่ละคน มันก็ คือกรรมใหม่ส่วนกรรมใหม่นะเออส่วนกรรมในอดีตมันก็จะส่งผล นะครับจะหนักจะเบามันก็ต่างกัน เออเรื่องบิ๊กบิ๊กเนี่ยบิ๊กบิ๊กตำรวจเนี่ยอาจารย์เคยพูดในคลิปหลายคนนะรู้ไหม เออพูดมาเป็นปีแล้วตั้งปีที่แล้วแล้วนะ เออแหมเรารู้บางทีเราก็ไม่อยากพูดมากนะ เออ อันนี้เพราะในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับในดวงชะตาก็อังคารวันนี้ก็บอกไปแล้วโยกย้ายส่วนการเงินพฤหัสอยู่สหัสช้าการเงินมั่นคงดีอยู่ นะครับ ความรักเป็นอย่างไร ดาวอาทิตย์ก็อยู่การเงินนะครับ คู่ครองไม่ดีไม่ค่อยดีนะ มีความเสียหาย ระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนดวงชะตาคุณเรื่องการงานเนี่ยจะได้เงินจากงานดีนะครับ การเงินมีรายจ่ายเพราะคุณจะต้องจ่ายในสิ่งที่คุณจะได้รับกลับเข้ามาถือว่าจะดีในดวงชะตา ระวังไม่สบายปัญหาด้านสุขภาพนะครับ โอเคครบ สิบสอง ราศีแล้ว ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ